ค่ากองทุนหรือค่ากองทุนแรกเข้าคอนโดคืออะไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม S Space Condo เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆ ของคนอยากมีคอนโดกันนะคะ ค่ากองทุนหรือ Sinking Fund เป็นเงินที่เจ้าของคอนโดทุกยูนิตภายในโครงการ จ่ายให้กับนิติคอนโด เพื่อใช้ในกรณีฉุกเฉินหรือยามจำเป็น โดยจะจ่ายเพียงหนึ่งครั้งในวันโอนกรรมสิทธิ์ค่ะ สำหรับวิธีการคำนวณค่ากองทุนจะคิดเป็นตารางเมตร เช่น ถ้าโครงการกำหนดให้ที่ 500 บาทต่อตารางเมตร เราก็คูณไปว่าห้องเราเนี่ยกี่ตารางเมตร นั่นก็คือจำนวนเงินที่เราต้องจ่ายนะวันโอนกรรมสิทธิ์ แต่ถ้าจะเลือกให้ดีบางที่ก็ไม่ต้องจ่าย เพราะเขามีจัดเป็นโปรโมชั่นฟรีค่ากองทุนให้ อย่างที่ S Space Condo ไม่ใช่แค่ฟรีค่ากองทุนนะคะ ยังฟรีทุกค่าใช้จ่ายในวันโอนกรรมสิทธิ์เลย ถ้าชอบคุ้มๆแบบนี้แวะมาชมห้องกันได้ โครงการตั้งอยู่ตรงข้ามร้านอู้ฟู่สุกี้ชาบู สาขาบางปะกง ถนนจรัญญานนท์ซอย 5 ปากทางเข้ามีมินิบิ๊กซี ทางเข้าเทศบาลบางบัวคณารักษ์สำนักงานขายเปิดทุกวัน 9 โมงถึง 6 โมงเย็น หาไม่เจอโทรมานะจ๊ะ